สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 ตุลาคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นนะคะในเรื่องของสัปดาห์นี้คือครูจะ ทบทวนก่อนสอบปลายภาคเรียนที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นจะทบทวนเรื่องน้ำหนักก่อนนะคะของชั่วโมงที่แล้วนะคะ ติดขัดเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะแต่ก็ให้นักเรียนไปดูในคลิป YouTube แล้วนะคะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนหน่วยของน้ำหนักนะคะ เช่นเดียวกันกับความยาวก็คือหน่วยเล็กทำให้เป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหารเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราต้องจำความสัมพันธ์ของน้ำหนักให้ได้นะคะไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรมากนะคะก็คือกิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมลูกจำนะคะ1กิโลกรัมมี10ขีดนะคะ1ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมแค่นั้นเองนะคะแล้วเราเอาความสัมพันธ์นั้นมาคูณหรือหารเรามาต้องพิจารณาอีกว่าถ้าหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ก็ใช้วิธีการหาร นะคะ แล้วก็ หน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กก็ใช้วิธีการคูณ นะคะ โอเคนะคะยกตัวอย่างเช่น740กรัมนะคะทำให้เป็นกิโลกรัมก็ต้องเอา 1,000 มาหารได้เท่ากับ 0.740 กิโลกรัมนะคะทศนิยมต้องเป็น3ตำแหน่งเพราะเป็น 1,000 ใช่ไหมลูก นะคะต่อไป15ขีดทำให้เป็นกิโลกรัม1กิโลกรัมมี10ขีดเราก็ต้องเอา10มาหาร นะคะ ต่อไปหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กนะคะใช้วิธีการคูณ ก็คือยกตัวอย่าง4ตันเป็นกี่กิโลกรัมก็ต้องคูณกับ 1,000 เพราะ1ตันนั้นมี 1,000 กิโลกรัมนะคะ ต่อไป 8.2 กิโลกรัมทำให้เป็นกรัมก็ต้องเอา 1,000 มาคูณนะคะซึ่งเป็นทศนิยม1ตำแหน่งดูด้วยนะคะในเรื่องของการหารการคูณทศนิยมยังเอามาใช้อยู่ในเรื่องของความยาวและน้ำหนักนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะลูกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานได้มอบหมายใช่ป่ะลูกนะคะได้มอบหมายไว้ให้นะคะ ในเรื่องของน้ำหนักที่ติดค้างอยู่นะคะ ก็คือในเรื่องพวกนี้แหละนะคะการเปลี่ยนหน่วยนะคะการเปลี่ยนหน่วยแล้วก็จำความสัมพันธ์ให้ได้นะคะเราจะสอบปลายภาคกัน นะครูเลยเอามาทวนให้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำคือความสัมพันธ์ของน้ำหนัก นะคะ ความสัมพันธ์ของน้ำหนักก็คือ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดและ1ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม นะคะ นักเรียนมาดูที่มอบหมายงานให้ทำนะคะ มอบหมายให้ทำหน่วยที่ 7 ข้อที่ 1 และ 2 นะคะ จากการที่มีโจทย์ให้เราแสดงวิธีทำนะคะแสดงวิธีทำเพื่อเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักเพราะนั้นนักเรียนต้องเขียนความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขียนก็คือสัมพันธ์ของกิโลกรัมกับกรัมใช่ไหมลูกก็คือ1กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม ทีนี้ทำกรัมให้เป็นกิโลกรัมใช้วิธีการหารใช่ไหมลูกจากโจทย์450 กรัม นะคะจะเท่ากับ450ส่วน100ส่วน 1,000 ใช่ไหมลูกไม่ใช่ส่วน100เท่ากับทศนิยม3ตำแหน่งก็คือ 0.450 เป็นกิโลกรัม นะ แล้วก็ หรือใครตอบเท่าไหร่ 0.45 กิโลกรัมก็ได้ นะคะ ส่วนข้อที่2กรัมเป็นกิโลกรัมเช่นเดียวกันก็ใช้วิธีการหารเขียน อะไรเขียนความสัมพันธ์นะคะเท่ากับ 1,000 กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม นะคะเสร็จแล้ว550 กรัม นะคะ ก็จะเท่ากับ550ส่วน 1,000 เท่ากับเท่าไหร่ 1,000 ทศนิยม3ตำแหน่งก็เป็น 0.550 กิโลกรัม หรือ 0.55 กิโลกรัมก็ได้ ต่อไป น้ำมะเขือเทศหนักขวดละ 0.75 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมอันนี้หน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อย ใช้วิธีการคูณนะคะเขียนเช่นเดียวกัน1กกเท่ากับ 1,000 ก ถ้า 0.75 กิโลกรัม จะเท่ากับ 0.75 คูณกับเท่าไหร่คูณกับ 1,000 นะคะ 1,000 กรัมหน่วยเป็นกรัมแล้วนะคะจะทำเป็นกรัมแล้วทีนี้เมื่อคูณกันแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอา0มาเติม3ตัวนะคะคูณกันก่อนก็คือ75แล้วเติม0 3ตัว ค่อยย้อนกลับมาดูว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็หนัก1 2แล้วค่อยใส่จุดเพราะนั้นได้700 700เท่าไหร่ลูก750กรัมนั่นเองนะคะ นะคะ750 กรัมต่อไป ข้อที่ 4 เขียนเช่นเดียวกันก็คือ1กกเท่ากับ 1,000 กรัม นะคะ เพราะฉะนั้น 0.5 ไปดูกิโลกรัมเป็นกรัมก็คือใช้คูณใช่ไหม กิโลกรัมหรือ กิโลกรัม นะคะก็จะเท่ากับ 0.5 คูณกับ 1,000 นะคะก็จะได้5 0 0 0 ย้อนกลับไปดูทศนิยม1ตำแหน่งก็จะได้500 กรัม นะคะต่อไปข้อสุดท้ายน่องไก่หนักชิ้นละ250 กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมอันนี้ใช้วิธีการหารใช่ไหมหน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่ก็คือ1กกเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะถ้า250 กรัม ก็จะเท่ากับ250ส่วน 1,000 นะคะส่วน 1,000 ก็จะเท่ากับทศนิยม3ตำแหน่งก็เป็น 0.250 กกนะคะหรือเท่ากับ 0.25 กกนั่นเอง นะคะ เสร็จแล้วไปข้อที่2ข้อที่2หาคำตอบนะคะข้อที่2ให้หาคำตอบ มีดเล่มหนึ่งหนักเท่าไหร่ 0.35 กิโลกรัมนะคะเท่ากับกี่กรัมนะคะเท่ากับกี่กรัม นักเรียนก็ดูนะคะ มาดูทำกิโลกรัมให้เป็นกรัมก็ใช้วิธีการอะไรวิธีการคูณกับอะไรนะคะคูณกับ 1,000 ใช่ไหมลูกเพราะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ใช้วิธีการคูณ นะคะ ก็คือ35คูณ 1,000 ก็คือ35ใช่ไหม35เขียนไม่ติด เท่ากับ35เติม0 3ตัวทศนิยม2ตำแหน่งก็เท่ากับ350กรัม นะคะต่อไป 1.7 กิโลกรัมแยกออกมาเป็นกิโลกรัมและกรัมก็จะได้เท่ากับ1กิโลกรัมกับกี่กรัมลูก700กรัมนะคะ 2.2 กิโลกรัมก็เป็น2กิโลกรัมกับ200กรัมดูดีๆนะลูก ต่อไป400กรัมทำให้เป็นกิโลกรัมก็ต้องหารด้วย 1,000 หารด้วย 1,000 ก็จะต้องตอบ 0.4 กิโลกรัม นะคะหรือ 0.400 นะคะ ต่อไป 0.3 กิโลกรัมทำให้เป็นกรัมก็ใช้วิธีการคูณด้วย 1,000 1,000 3 คูณด้วย 1,000 ก็ 3 ตัวทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ใส่จุดเท่ากับเท่าไหร่ลูก 300 นะคะเท่ากับ 300 กรัมนะคะเท่ากับ 300 กรัมอันนี้ครูคูณให้ดูในเรื่องของคูณทศนิยมนะคะคูณเสร็จแล้วค่อยไปดูว่ามีจุดทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะต่อไปโน้ตบุ๊กหนัก 800 กรัมทำให้เป็นกิโลกรัมนะคะใช้วิธีการลายหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีการหารนักเรียนวิเคราะห์หน่วยดีๆนะคะก็ได้เท่ากับ หารด้วยอะไรหารด้วย 1,000 นะคะหารด้วย 1,000 เราก็รับจากหลังมาหน้า 1 2 3ทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหม 1,000 1 2 3 ก็ได้เท่ากับ 0.800 หรือ 0.8 นั่นเอง นะคะ โอเคในเรื่องของน้ำหนักนะคะก็มีเกี่ยวข้องกับ 1,000 นะคะถ้าเป็นขีดก็เกี่ยวข้องกับ 10 ถ้าเป็นตันเป็นกิโลกรัมก็ 1,000 นะคะจะคูณหรือจะหารนักเรียนดูดีๆว่าถ้าหน่วยอะไร หน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่ นะคะหน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่ต้องใช้วิธีการหารหน่วยใหญ่ไปหน่วยย่อยใช้วิธีการคูณจำไม่ได้แค่นี้นะคะ ต่อไปเข้าเรื่องในเรื่องของทบทวนเนื้อหา ที่ครูให้ไปทำทบทวนนะคะเพื่อเตรียมตัวสอบปลายภาคเรียนที่1มาดูนะคะในเรื่องของการหาผลคูณทศนิยม นะคะเมื่อกี้ในเรื่องของน้ำหนักจบไปหมดแล้วนะ จบแล้วสุดท้ายแล้วบทที่7นะคะจบสุดท้ายแล้ว มาดูนะคะอันนี้นักเรียนก็เอาไปตั้งคูณ หรือนักเรียนจะตั้งคูณโดยเอาจุดมาด้วยก็ได้อันนี้มีอยู่2วิธีนะคะโดยการเอาเลขโดดไปโดยไม่เอาจุดไปก็ได้หรือจะเอาจุดไปตั้งคูณเลยก็ได้นักเรียนดูนะคะก็คือถ้านักเรียนเอาจุดไปด้วยเพราะอะไรเพราะเป็นการคูณด้วยจำนวนนับลูก นะคะเอาจุดไปเลยก็ได้นะคะก็คือนักเรียนก็เอาไป 95.5 แล้วคูณกับ 5 อย่างเงี้ยถึงจุดให้ใส่จุด5 5 25 ใส่ 5 ทดอะไร ทด 2 แต่ต้องผ่านจุดให้ใส่จุดเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือใครเอามา 9 5 5 แล้วค่อยคูณกับ 5 ก็ได้ นะคะอันนี้มาคูณนะ5 25ทด2 5 25 26 27 ใช่ไหมลูก 27 ทด 2นะคะ9 5 4 5 4 6 4 7 47ย้อนกลับไปดูทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็ใส่ได้ 477.5 477.5 แล้วให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มอันนี้เป็น 5 เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มต้องเพิ่มอีก 1 ก็ต้องเป็นตอบเป็นเท่าไหร่ลูก 478 ถูกไหม ทำกันหรือยังนะคะ ทำหรือยัง ถ้าทำแล้วนักเรียนเอามาตรวจเลยนะคะเอามาตรวจเลย ใครผิดก็แก้ไขถูกต้องเพราะครูให้ไปทำแล้วอ่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันการคูณทศนิยมการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะคะมีได้2แบบเหมือนกันเพราะอันนี้เป็นตัวคูณจำนวนนับนะคะจะทำแบบเอาทศนิยมมาเลยก็ได้หรือจะเอาจำนวนนับมาเฉพาะจำนวนนับเดี๋ยวค่อยใส่จุดทีหลังก็ได้เป็น0เป็น6 4 5แล้วคูณกับ8 8 5 40ทด4 8 4 3 2 3 4 3 5 3 6ใช่ไหมลูก36ใส่6ทด3 8 5 40 8 6 48 4 9 50 51ใส่51เลยใส่1ทด5เนี่ย5ลงมาเลยก็8 1 8นะคะดูแล้วทศนิยม2ตำแหน่งก็นับจากหลังมา1 2ก็เป็น851 851.60เป็นจำนวนเต็มเป็น6จำนวนเต็ม1นี้ก็กลายเป็น2ก็เป็น852นะคะต่อไปทศนิยมคูณทศนิยมนะคะอันนี้ยกเฉพาะมาเลขโดยคือ46คูณกับ7 7 6 42ใส่2ทด4 7 4 28 29 30 31 32นะคะ32ทศนิยมกี่ตำแหน่งให้นับรวมกันใช่ไหมลูกหน้า1หลัง1เป็น2ก็นับจากหลังมาหน้าเท่ากับ 3.22 เป็นจำนวนเต็มเท่ากับ3เพราะว่า2นะคะ0ถึง4ให้ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ก็คือเอามา2 3 7.5เนี่ยเอามาเป็นเลขอะไรเอามาเฉพาะเป็นเลขโดดไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีจุดนะคะเราก็เอาจุดออกนะคะก็จะเป็นจำนวนนับธรรมดานะคะแล้วเราก็ เอามาคือ8กับ7เอามาคูณนะคะ7ล่ะ7 5 3 5ใช่ไหมลูก7 5 3 5ทด3 7 7 4 9 50 51 52ใส่2ทด5 7 3 21ก็เป็น26ทด2 7 2 14เป็น16ต่อไปจะคูณหลัก10ทำไงใส่0นะคะแล้วก็8 5 4 10ทด4 8 7 5 16ทดอีก4ก็เป็น60ใส่0ทด6นะคะ8 3 24 24ก็เป็น30 0ทด3 8 2 16 17 18 19ก็เป็น19แล้วค่อยเอามาบวกกันเป็น5เป็น2เป็น6เป็น6เป็น0เป็น2ทีนี้เราก็มารวมว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม2ตำแหน่งก็นับจากหลังมาหน้า1 2ใส่จุด ตอบเท่าไหร่ลูก 2,066.25 ประมาณค่าจำนวนเต็มก็จะต้องเป็น 2,066 นะคะ ต่อไปข้อ 5 ก็เอาอะไรมา เอา 8 เอา 4 เอา 5มี0นักเรียนนึกออกไหมคูณห้อย0โดยตั้ง0ไม่ต้องตรงกับอะไรก็เอา0ลงมานะคะไม่ต้องไปเสียไป1แถวคูณ0 0 0ไม่ต้อง5 2 10ทด1 4 2 8ทด1เป็น9 8 2 10 6แล้วเรามาดูทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็นับจากหลังมาหน้า1 2ก็ได้เท่ากับ100เท่าไหร่ลูก 169.00 ก็คือจำนวนเต็มก็คือ169นั่นเองนะคะ5ข้อผ่านไปถูกกันหรือเปล่าแก้ไขถูกต้องนะลูก นะคะ ดูซะให้เวลาดู ต่อไป ต่อนะคะในการหาผลคูณส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นการคูณด้วยพหุคูณของ10ร้อยพันหรือ คูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะมาดูเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมลูก นะคะมาดูข้อที่1เลยนะคะอันนี้จะใช้วิธีการคูณห้อยศูนย์ก็ได้นะคะที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะก็คือเอาศูนย์ตั้งโดยไม่ต้องตรงกับเลขอะไรนะคะดูวิธีการตั้งนะคะ วิธีการตั้งนักเรียนจะได้คูณได้เร็วๆนะคะก็คือเอา1 5 6 7มาแล้วก็ตั้งอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าคูณห้อยศูนย์ ศูนย์ตั้งโดยไม่ต้องไปตรงกับเลขอะไรแล้วเวลาคูณก็ทำไมชักศูนย์ลงมานอกนั้นเอาจำนวนนับคูณกันก็จะได้ผลลัพธ์ในหนึ่งบรรทัดนี้นะคะคำตอบข้อที่1ได้ไหมคะ 31,340 นะคะจุด00นะคะทศนิยม2ตำแหน่งค่อยใส่จุดนะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2เป็นทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมเพราะว่าทำไมตัวตั้งมี2นะคะตัวคูณมี1เวลาคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่จุดทศนิยมให้เรียบร้อยจับ จำนวนทศนิยมบวกกันนะคะได้3ตำแหน่งนะคะ ต่อไป คูณกับ100นะคะคูณกับ100นักเรียนก็ทำไม เอาเลขโดดมาแล้วจับอะไร เอา0ใส่2ตัวค่อยนับตำแหน่งรวมใหม่คือ3ตำแหน่ง นะคะก็คือก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูกก็ผลคูณเป็นงี้นะคะดูวิธีการคิด3 4เติม0 2ตัวไปดูและทศนิยม3ตำแหน่งก็1 2 3นะคะ อาจจะได้เป็นอะไรบางคนตอบ เต็มเลยก็คือ จุด400ก็ได้นะคะต่อไปข้อที่4ข้อที่4จะได้ผลลัพธ์นะคะ 5,120 ทศนิยม2ตำแหน่งก็เป็นจุด00เพราะคูณด้วย 1,000 เติม0ไปอีก3ตัว นะคะ ต่อไปข้อที่5เช่นเดียวกันคูณเสร็จแล้วใส่จุด ทศนิยม3ตำแหน่ง ข้อที่6คูณกับพหุคูณของ 1,000 นะคะทศนิยม2ตำแหน่งเช่นเดียวกันนับให้ถูกนะจากหลังมาหน้าต่อไปข้อที่7ทศนิยมคูณกับทศนิยม2ตำแหน่งคูณกับ1ก็ต้องเป็น3นับจากหลังมาหน้าจากผลลัพธ์ที่คูณนะคะ ต่อไปข้อที่8ข้อที่8คูณกับ100นะคะทศนิยม3ตำแหน่งคูณเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องคูณจับ0ไปใส่เลยนะคะจับ0ไปใส่ต่อท้ายเลยแล้วค่อยนับหลังมาหน้านะคะ ข้อที่9ก็เช่นเดียวกันนะคะจับ0ไปใส่3ตัวนะคะจะได้ไวนะคะแล้วก็ค่อยใส่จุดทศนิยม2ตำแหน่ง ข้อที่10ใส่0 3ตัวคูณกัน 1,000ทศนิยม3ตำแหน่งนะคะถูกต้องหรือไม่ตรวจทานนะคะแก้ไขถูกต้อง อันนี้เป็นการคูณนะคะการคูณทศนิยมกับ10ร้อยพันการคูณทศนิยมกับพหุคูณของ10ของร้อยของพันและการคูณทศนิยมกับทศนิยมอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณทศนิยมนะลูก นะคะ ต่อไปเป็นการหาผลหารนะคะ 25.55 หารด้วย 7หลักสูตรของป.5 จะเป็นการหารด้วยจำนวนนับนะคะแล้วจะไปต่อยอดตอนป.6 ที่จะหารเป็นทศนิยมจะมีขั้นตอนการทำอีกต่อไปนะคะ อันนี้หารแล้วได้ 3.65 แต่ต้องการประมาณค่าด้วยนะคะการประมาณค่าด้วยก็คือประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มก็ดูตำแหน่งที่ 1 เพราะนั้น ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มข้อนี้ก็ต้องเป็น 4 นะคะเพราะ3บวก1ใช่ไหมลูกต่อไปข้อที่ 2 หารแล้วได้ผลลัพธ์ 113.3 ต้องการเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็เป็น 1 ตำแหน่งอยู่แล้วเราก็ตอบตัวเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 8.95 หารด้วย 50 การหารนะคะหลักในการหารเขาบอกว่าหารไป เมื่อตัวตั้ง ถึงจุดก็ต้องใส่จุดตรงผลลัพธ์พูดง่ายๆคือจุดนั้นของผลลัพธ์และตัวตั้งจะต้องตรงกันนะคะ ก็จะได้ 0.179 ต้องการแค่ 1 ตำแหน่งนะคะข้อ 1 ตำแหน่งก็ดูตำแหน่งที่ 2 เป็น 7 1 ตำแหน่งที่ 1 ต้องเพิ่มมาอีก 1 ก็ต้องเป็นตอบ 2 0.2 นั่นเองนะคะเพราะว่าตำแหน่งที่ 2 ที่เราดูเป็น 7 ต้องมาบวกตำแหน่งที่ 1 1 เข้าใจไหมลูกบวกตำแหน่งที่ 1 อีก 1 เป็นเท่าไหร่ตำแหน่งเดิมเป็นอยู่ 1 ก็ต้องเป็น 2 ต่อไป การหารให้เป็นทศนิยมผลลัพธ์เป็นทศนิยมได้ก็ต่อเมื่อนะคะ หารแบบเหลือเศษแต่เราไม่ตอบคำว่าเศษเราต้องหารต่อไปก็คือให้ใส่ศูนย์ต่อท้ายตรงเศษแล้วหารต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ลงตัวนะคะอันนี้4หาร15ได้3 4 3 12เหลือเศษ3เราไม่ตอบเศษ3เราใส่จุดตรงผลลัพธ์แล้วเติม0ตรงเศษเพราะเหลือเศษ3เติม0เอา4มาหาร30ต่อไป4 7 28ใช่ไหม4 7 28เหลือเศษ2ก็เติม0ต่อไปก็4 5 20เพราะนั้นได้ 3.75 เอา2ตำแหน่ง นะจุด750 2ตำแหน่งก็ต้องตอบ 3.75 เหมือนเดิม นะคะต่อไป 9 หารด้วย 8 อันนี้จำนวนนับหารด้วยจำนวนนับนะคะแต่หารไม่ลงตัวไม่ตอบคำว่าเศษต้องหารต่อไปโดยการเติม0ใช่ไหมจนกระทั่งหารลงตัวก็ได้เท่ากับ 1.125 เอา2ตำแหน่งดูตำแหน่งที่3เป็น5เพราะฉะนั้นต้องตอบเป็น 1.13 นั่นเองถูกกันไหมคะหลักการหารนะคะ หลักการหาร ทศนิยมด้วยจำนวนนับการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับแต่ไม่ตอบนะคะว่าเป็นเศษซึ่งเป็นการหารไม่ลงตัวเติมศูนย์ต่อท้ายตัวเศษและหารจนกระทั่งลงตัว นะคะอันนี้ครูก็ให้ฝึกทำนะคะเป็นแนวในการสอบปลายภาคเรียนนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องดูทบทวนให้ดีๆนะคะเอาความรู้ไปสอบปลายภาคนะลูก วันนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะคะเกี่ยวกับการนำเสนอแนวข้อสอบนะคะของชั่วโมงนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ